บอกเลยโคตรสุดยิ่งกว่ายานแม่มาดูกัน คันนี้เป็น BMW นะครับ R18 ตัว TC Option 719 นะครับรถบ้านเรามีไม่เยอะนะครับคันนี้เป็นออปชั่นตัวพิเศษเลยดูได้เลยครับสีทุกอย่างนะครับจะระบุหมดเลยเป็นออปชั่น719นะครับตัวพิเศษกว่าธรรมดาเยอะเลยนะครับครับผมมีระบบกันช่วยของ ACC ด้วยนะครับครับผม ครับดูได้เลยคันนี้ติดตั้งพัดลมมานะครับช่วยระบายความร้อนเพิ่มขึ้นนะครับตีนเป็ดนะครับครับผมเครื่องเสียงเป็น Marshall ฝาครอบวงครอบวาล์วสวยสีพิเศษเบาะออปชั่น719นะครับเครื่องเสียง Marshall หมดเลยนะครับทุกจุดนะครับพร้อมกระเป๋าหลัง3ใบ พร้อมกระเป๋าซ้ายขวาและบนล่างนะครับ3ใบ มีเกียร์ R มาครบเลยนะครับคันนี้ฝาครอบวงครอบวาล์วสวย ผมพูดเลยโคตรสุดคันนี้ออกห้างล้าน7ล้าน8ดูได้เลยนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 3,702 กิโลไมล์แท้ฟังเสียงยนต์กันดูครับ เนียนๆเลยครับ มาเดี๋ยวผมลองดูเกียร์ถอยหลังให้ดูครับ เกียร์ถอยหลังนะครับ นี่นะครับ เป็นไงครับ โคตรสุด ครับ คันนี้ทางร้าน TD Probike นำเสนอขายในราคานะครับฟังกันดีๆจัดไปครับ 1,050,000 บาทเท่านั้นนะครับสนใจสอบถามกันเข้ามาได้ IB กันเข้ามานะครับ TD Probike รับซื้อขายบิ๊กไบค์ทั่วประเทศให้ราคาที่คุณพอใจเช็คกันเข้ามา BMW ผมไม่เป็น2รองใครแน่นอนขอบคุณครับ